สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมมาติดตามนะครับ วันนี้มีหลังเกมนะฮะ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะกับเวสต์แฮมเสร็จนะครับ นัดนี้ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าโปรแกรมในเดือนนี้นะ เอาตรงๆนะครับ เราไม่ควรที่จะพลาด 3 แต้มเลย แม้แต่นัดเดียวนะครับ ในขณะที่เมื่อวานนี้นะฮะลิเวอร์พูลได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับ ส่วนแมนซิตี้สะดุดแล้วนะครับเสมอ เพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นที่ต้องทำคะแนนนะครับ เกาะหัวตารางไป เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย โปรแกรมหนักทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โห ทั้งบอลในประเทศแล้วก็บอลนอกประเทศ บอลยุโรปเอาง่ายๆช่วยกันกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องหวัดดีหล่อ CG นะฮะ <laughs> ชอบพี่มากครับ ติดตามมาเป็นปีแล้วครับ FC ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง สู้ต่อไปลินการ์ดแต่ว่านายจ่ายได้สวยมาก <laughs> ยากนะที่จะจ่ายทะลุเซนเตอร์คู่นี้ได้แบบนี้นะฮะ แม่งจ่ายซะดีเลยนะลินการ์ดนะครับผมก็หวังว่าลินการ์ดเนี่ย จะเรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับ เมื่อได้รับโอกาสนะ ผมว่าคงไม่เป็นตัวจริงหรอก คงเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมเจสซี่ลินการ์ดอะ อยู่ก็ต้องเชียร์ก่อนนะครับ ถ้าโซชาออกจริงพี่อยากได้ใครมาแทนครับ ถ้าเอาเหตุผลด้านฟุตบอลเนี่ย ผมเลือกคอนเต้แล้วกัน เพราะว่า เขาสามารถทำทีมได้แชมป์ลีกนะครับยกตัวอย่างเช่นเชลซี มีประสบการณ์ในการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเหตุผลส่วนตัวนะ เอาความชอบก็คงเป็นซีดานเหมือนหลายๆคนนะครับ แต่ตอนนี้ต้องเชียร์นะโอเล่ไปก่อนเพราะว่าแกยังเป็นผู้จัดการทีมแมนยูอยู่ ชอบคลิปอาร์มากฮามากขอบคุณมากนะครับ ถ้าจะเอากลางรับดีๆ ต้องคาเซมิโร่ของเรอัลมาดริดเลยพี่ ถามมาดริดก่อนนะว่าเขาจะขายหรือเปล่า อย่าให้คิมมิชมาแมนยูครับ ส่วนตัวบาเยิร์นและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห เมื่อวานนี้นะครับ คิมมิชยิงได้ด้วยแล้วก็บาเยิร์นแม่งยิงโบคุ้มไปยับเลย <laughs> นี่มันเตะบอลหรือเป่ากบ อยากเห็น 2 คู่หูแม็กเฟสลงด้วยกันแล้วครับ ผมคิดว่าลินการ์ดมันยังมีดีกว่าหนูหมากหลายอย่างอยู่นะครับ อย่างน้อยมันก็มีความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ สวัสดีคุณธนวัฒน์นะครับ สำหรับชุดเล็กนะฮะ เด็กเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด U18 นะครับ เมื่อวานนี้สามารถนะครับเอาชนะเบอร์มิงแฮมครับ เบอร์มิงแฮมนะฮะ ในการแข่งขันนะครับพรีเมียร์ลีกคัพ U18 ซึ่งเป็นรายการบอลถ้วย เอาชนะไปได้นะครับ 2-8 นะฮะ โอ้โห ยิงเลยขนาดนี้วะเนี่ย ในขณะที่แมนยูชุด U23 นะครับ สามารถเอาชนะไบรตันชุด U23 ไปได้ครับ 2-1 โดยเกมนี้นะครับ ฟิลโจนแล้วก็น้องดีนเฮนเดอร์สันนะฮะ ลงสนามด้วยนะครับ เพื่อเรียกสภาพความฟิต โดยผู้ทำประตูในเกมนี้นะครับ ก็คือน้องอีลังกานะครับ จากจังหวะการยิงจุดโทษแล้วก็ ซีดาน <laughs> ซีดานอีกเบาอีกบานอะไรสักอย่างนะฮะ น้องซีดานนะครับ ยิงนาทีที่ 90+1 สามารถเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ2-1 สรุปเลยคือแมนยูทีมสำรองนะครับ ทีมเยาวชนนะฮะ ทั้ง2ชุดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะนะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะ เหลือแต่ทีมชุดใหญ่อย่างเดียว ต้องมารอดูว่าวันนี้ จะออกหัวหรือจะออกก้อย ในขณะที่ ผมมี stat ของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้ง 8 คนในเกมฟีฟ่า 22 นะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ stat 91บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับ stat 88ซานโช stat 87 ครับผม พอปกบานะครับ stat 87 ลาเฟลวารานนะครับ stat 86 มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ stat 85 นะฮะเท่ากับเอดิสันคาวานี่แล้วก็สุดท้ายครับลุคชอ stat 84 นะ อันนี้เขาเปิดเผยมาเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ Official นะครับเมสันกรีนวูด ติดโผนะฮะ อยู่ใน list รายชื่อนะครับผู้เข้ารอบ 40 คนสุดท้ายครับสำหรับการประกาศนะฮะชิงรางวัล Golden Boy ประจำปี 2021 นะครับ นักเตะของแมนยูที่เคยได้รางวัลนี้นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็เช่นน้องแอนนะฮะแอนเดอร์สันอองโทนี่มาซิยาว แต่ผมว่าตัวเต็งปีนี้คงเป็นเปรดี้มากกว่า นอกจากนี้ผมมีบทให้สัมภาษณ์ของซนฮึงมินด้วยนะครับ เขากล่าวนะครับผมในรายการ Direct Soccer ว่าเจ้าตัวเนี่ย ตอนเด็ก เคยเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เคยเชียร์แมนยูมาก่อนครับเด็กผีนี่หูผึ่งเลยนะ <laughs> เนื่องจากฮีโร่ในวัยเด็กนะครับผมไอดอลอย่างปาร์คจีซองเคยลงเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเอง โอเคก็ไม่แปลกนะครับเหตุผลเดียวกับบรูโน่นะที่ชื่นชอบคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็พี่โดเนี่ยมาเล่นให้กับแมนยูบรูโน่นะครับก็เลยเชียร์แมนยูก็เลยชอบแมนยูในตอนเด็ก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคือทีมที่ผมเชียร์ในสมัยเด็กๆเหตุผลเหรอแน่นอนเพราะว่าปาร์คจีซองเคยลงเล่นที่นั่น เขาเป็นฮีโร่ของชาติ คนเกาหลีพูดกันว่าเขามีหัวใจสองดวง อ๋อคือเหมือนประมาณว่า2หัวใจ 3-4 ปอดวิ่งได้เยอะๆนะฮะวิ่งไม่มีหมด ดาวเตะพลังโสมนะครับวิ่งทั่วสนามอะไรประมาณนี้นะฮะ นึกภาพไม่ออกนึกภาพกองเต้ <laughs> เป็นการเปรียบเทียบเรื่องสภาพความฟิตของปาร์คจีซองนะครับที่วิ่งได้ไม่มีหมดนะ ขออภัยนะครับลิ้นพันกัน สำหรับผมแล้วเขาเป็นฮีโร่ของชาติ เขาเป็นแบบอย่างที่ดีของทุกคนรวมถึงผมด้วย เขาถือว่าเปิดทางให้กับผู้เล่นจากเกาหลีใต้ ได้มาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขามอบความหวังและโอกาสให้กับพวกเรามันไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าเขาเป็นนักเตะคนแรกที่ได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นผมเลยเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ในตอนนี้โอ้มันไม่ได้แล้ว <laughs> มันไม่ได้แล้วนะ โอเคข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ สื่อบิล อันนี้เป็นเกี่ยวกับเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเออร์ลิงเบราฮาแลนด์นะฮะจอมมารฮาแลนด์แต่บทให้สัมภาษณ์เนี้ยมันไม่เกี่ยวกับแมนยูนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันไม่เกี่ยวกับแมนยูแต่ผมก็ต้องอ่านเพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับเป้าหมายเรา มันไม่ค่อยมีอะไรอ่านนะฮะช่วงนี้ สื่อบิวนะครับ เข้าไปถามลูมินิเก้นะ ถึงเรื่องที่ มีกระแสข่าวลือว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ย จะเอาเออร์ลิงฮาแลนด์ไปเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ลูมินิเก้นะครับตอบว่าโอ้โหเลวานดอฟสกี้นะเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวเป้าที่เก่งที่สุดของโลกนะเวลานี้ส่วนฮาแลนด์ ผมให้เป็นอันดับ2แล้วกัน แต่สุดท้ายผมคิดว่าบาเยิร์น คงที่จะมุ่งมั่นในการต่อสัญญา กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มากกว่า เพราะฉะนั้นการซื้อฮาแลนด์เนี่ยมันเลยดูที่จะเป็นไปได้ลำบากนะเพราะว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลส่วนกระแสข่าวที่คิดว่าฮาแลนด์จะย้ายไปอยู่ในทีมในศึกพรีเมียร์ลีกน่ะเหรอ ความเห็นตรงนี้ผมไม่คิดว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลหรอกนะเพราะว่าผมรู้จักจอห์น W. เฮนรี่เป็นอย่างดีเขาไม่ใช่คนประเภทที่จะยอมทุ่มเงินมหาศาลในการซื้อนักเตะง่ายๆ ส่วนทีมอื่นน่ะเหรอผมขอไม่ออกความคิดเห็นละกัน ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งลาลิก้าสเปน ผมไม่อยากที่จะตัดชื่อของเรอัลมาดริดทิ้งไป พวกเขาอาจที่จะควักเงินอาจที่จะทุ่มเงินมหาศาลมากกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆ ในซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งมันจะสามารถทำให้พวกเขาได้ทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีม ท้ายตลาดรอบที่แล้วนะครับทุ่มเงิน200ล้านแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยบอกปัดไป ผมว่านะมาดริดนะครับ ใน 1-2 ตลาดที่ผ่านมาเงียบๆอาจที่จะฟาร์มเงินอยู่ก็ได้นะฮะหลังจากที่วอดวายไปกับดีลของเอเดนอาซา ฟาร์มเงินอยู่รอนะฮะทุ่มทีเดียวนะครับจะสร้างกาลาติกอส 2022 อะไรก็ว่ากันไป ปีหน้านี่ถือว่าเป็น ทีมที่น่าจับตามองมากนะครับในการลงตลาดนะเรอัลมาดริดนะครับ ข่าวต่อไปครับผมมีบทให้สัมภาษณ์ของมิโน่ เรโอล่า อันนี้เอามาจาก Twitter ของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับล่าสุดเรโอล่าแม่งออกปั่นข่าวอีกแล้วในช่วงเวลาแบบนี้อีกแล้วนะอีเวน เรโอล่าให้สัมภาษณ์ <coughs> ป็อกบากำลังจะหมดสัญญากับยูไนเต็ดในเดือนมิถุนายนปีหน้านะ เราจะคุยกับยูไนเต็ดแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ส่วนยูเว่น่ะเหรอ ป็อกบาเขายังคงรักยูเวนตุสเขายังคงรักตูรินอยู่นั่นแหละใช่มันมีโอกาสในการที่ป็อกบาจะกลับไปที่นั่นแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับแผนการทำทีมของยูเวนตุสด้วยเช่นเดียวกันอันนะคือผมรักพอป็อกบานะครับอย่างที่ทุกคนทราบว่าผมรักพอป็อกบานะฮะ ผมชมป็อกบาบ่อยมากในช่วงหลังเกมนะครับ 2-3 นัดที่ผ่านมา แต่ผมก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะครับบางครั้งที่ เฮ้ยป๊อกมึงไม่สามารถทำให้เอเย่นมึง หยุดพล่ามนะฮะในช่วงเวลาแบบนี้ได้ตลอดเลยนะครับแล้วแม่งก็ ประจำนะฮะ เฮ้ยนะแต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนที่จะด่าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องมองหลายๆมุม การที่ไลโอล่าเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ อาจจะเป็นการโยนเหรียญถามทางก็ได้นะครับจากทุกฝ่ายว่า นักเตะคนเนี้ยพอป็อกบา คุณจะเอายังไง ให้สัมภาษณ์ถึงยูเวนตุสมีการพูดชื่อนะครับเอ่ยชื่อถึง มีท่าทียังไง จะเล่นด้วยไหม ออกข่าวแบบนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเรอัลมาดริด action ยังไงนะครับติดต่อมาที่หลังไมค์หรือเปล่า หรือไม่นะครับก็เป็นการกระตุ้นให้แมนยูเนี่ย รีบๆนะครับทำให้มันจบได้แล้วรีบๆเสนอสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นไหมอัวได้แล้วนะพวกแมนยูไนเต็ดทั้งหลาย แต่ไม่ว่าจะออกทางไหนนะครับมันก็ ดูเหมือนจะเสียเปรียบนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับ อนาคตของป็อกบาก็ต้องตามกันต่อไปส่วนข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับผมแถไปสั้นๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถูกคาดการณ์ว่าจะทุ่มเทครับทุกสิ่งทุกอย่างในการคว้าตัวน้องข้าวนะฮะดิแคนไรท์ ในศึกยูโรป้าล่าสุดนี่โห โซโล่ขึ้นไปยิงขึ้นสนามนะฮะอย่างเทพนะอย่างเฟี้ยว แมนยูไนเต็ดครับจะทำทุกอย่างนะเพื่อคว้าตัวดิแคนไรท์นะครับผมในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ โดยมีเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามดูนะครับสถานการณ์อยู่ณเวลานี้ ซึ่งมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับในการที่เวสต์แฮมจะสามารถปฏิเสธ ข้อเสนอมหาศาล ในการยื่นมาซื้อนักเตะรายนี้ได้ ต่อไปเป็นความพร้อมก่อนเกมนะครับโอเลกุน่าโซชาครับกล่าวว่าอเล็กเตเลสกับสกอตแม็กโทมิเน กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ พวกเขาฟื้นฟูได้ดีมากแต่แน่นอนว่าเรายังคงต้องรอ ในช่วงการฝึกซ้อมต่อจากนี้อีก 2-3 session ก่อนพิจารณาว่าเขาจะพร้อมเล่นหรือไม่ซึ่งล่าสุดนะครับณตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะประมาณตี 3นะครับสกอตแม็กโทมิเน ติดทีมไปด้วยนะครับก็มีรูปหลุดออกมานะครับตามนี้ส่วนเอดิสันคาวานี่นะครับถูกคาดการณ์ว่าจะกลับมาซ้อมได้นะครับในช่วงวันจันทร์และอาจที่จะมีส่วนร่วม ในเกมคาราบาวคัพที่พบกับเวสต์แฮมนั่นแหละในช่วงกลางสัปดาห์ ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ยังไม่ฟิตพร้อม 100% นะ ก็ ยังไม่มานะแรดฟอร์ดถึงแม้ว่าจะกลับมาซ้อมแล้วนะครับผมว่า อาจต้องรอประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ได้อะถึงจะฟิตเต็ม 100% นะครับ กลับมาทั้งทีก็เอาให้มันพร้อมเลยนะ สำหรับแรดฟอร์ดนะครับท่านผู้ชมครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยกระแสข่าวแมนยูคือมันเงียบเชียบมากเลยนะครับในโซเชียลก็เหมือนอยู่ในสมรภูมิรบนะฮะ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวสโมสรเองเนี่ยเงียบกริบเลยนะครับไม่ค่อยมีข่าวอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นอกจากนี้ไอ้รูปการซ้อมนะครับมีหลุดมาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่แรดฟอร์ดเนี่ยกลับมาซ้อมนะครับส่วนความพร้อมของเวสต์แฮมนะครับเกมนี้นะฮะจะไม่มีอันโตนิโอนะครับกองหน้าตัวเก่ง ที่ยิงไปแล้ว4ประตูนะครับติดโทษแบนไม่สามารถลงได้นะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ย ไปโดนใบเหลืองแดง โดนไล่ออกจากสนามนะฮะและนี่คือ11ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่คาดการณ์จะลงสนามในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมนะฮะไปเยือน ต้องเก็บผลชัยชนะให้ได้นะครับเดือนนี้เนี่ยห้ามพลาดนะสักแมตช์เดียวนะครับเพราะว่าเดือนหน้าโปรแกรมมัน อยากเจอหน้าคนจัดโปรแกรมจริงๆผู้รักษาประตูนะครับยังคงเป็นดาบิดเดเคอาแผง back four กองหลังนะครับคู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ แล้วก็ราฟาเอลวารานนะฮะจับคู่กัน อารอนวาบิซาก้านะครับแล้วก็ลูกชอ กองกลางนะครับผมคิดว่าเป็นเนมันยามาเตช โดยมีพอปกบาครับยืน box to box นะฮะ น่าจะเป็นคู่นี้แหละผมว่าเขาคงไม่ใช้เฟสหรอกมั้งคงจะเป็นมาติชกับพอปกบานะครับ เบอร์10เป็นบรูโน่แฟนเดสครับฝั่งซ้ายเป็นจอร์ดอนซานโชฝั่งขวาเป็นเมสันกรีนวูดแล้วก็หน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นที่ไม่ได้ลงสนามนะพวกฟานเดอร์เบกนะฮะลินเดเลิฟนะครับเจสซี่ลินการ์ดมาซิยาเฟร็ดนะครับ จะมีโอกาสในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเกมที่พบกับ เวสต์แฮมนะครับในศึกคาราบาวคัพ ผลงานการเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับแมนยูชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ซึ่งปีที่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะเวสต์แฮมนะครับในการเจอกันได้ 3 ครั้ง เรียกว่าชนะรวดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบุกไปยิงนะครับ 3-1 ชนะ 1-0 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในบอลถ้วยนะครับ ชนะได้ 1-0 เป็นการต่อเวลานะครับผมจำได้ว่าแม็กโทมิเนยิงอันนี้ผมลืมพูดไปนะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเนน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นครับ แล้วก็อาจจะมีลุ้นนะครับผมลงไปเรียกสภาพความฟิตในช่วงครึ่งหลังตามนี้ <laughs> ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง แมนยูเตะเร็วนะครับ หวังว่า เราจะสามารถได้ผลการแข่งขันที่มันดีนะฮะเตะ2 ทุ่มด้วยเตะไวซะด้วยทำหลังเกมประมาณ4 ทุ่ม โซชา ขออย่างหนึ่งนะครับ อย่าคิดเยอะ นักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับไปเล่นให้เป็นตัวของตัวเอง เราอะพักเยอะกว่าเขานะครับ นอกจากนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เขาไม่มีอันโตนิโอตัวหลักมันอ้างไม่ได้แล้วนะรอบนี้ต้องชนะสถานเดียวนะครับจำเป็นที่ต้อง เรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้ พี่โดบรูโน่ป็อกบานะฮะลาเฟวารานแม็กควายลูกชอรวมถึงทุกคนด้วยนะครับผม สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับใครอยากออกคลิปหรือว่าคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจบ